สวัสดีครับ ผมเจมี่เจมส์นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในคอลัมน์ Handsome Blogger นะครับ ก็ผมไม่ได้คิดชื่อนี้นะครับ ผมเป็นชื่อคอลัมน์เฉยๆนะทาง Boy de Chanel นะครับผมได้ส่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้ผมลองในวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวกันว่าวันนี้แต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง เราจะมาดูกันว่า Product ของ Boy de Chanel เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลย คือที่จริงต้องบอกว่าที่จริงตั้งแต่ประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ปล่อยตัว Foundation มาก่อนเนาะซึ่งเราเราให้ดูก่อนนี่เป็นตัว Foundation ที่ที่ปล่อยออกมานะครับผม แล้วก็มี Eyebrow Pencil นะครับที่ที่ที่ได้ปล่อยออกมาก็คือที่เขียนคิ้วนั่นเองนี่ก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เขียนนะครับตัวดินสออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวปัด ซึ่งอันนี้ผมได้ลองแล้วแล้วก็ชอบมากที่จริงเป็นแบบ เป็นเป็น foundation ที่ผมชอบมากเพราะผมรู้สึกว่าความ ความแน่นมันกำลังพอดีครับผมเราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาไปอย่างเงี้ยครับผมพื้นผิว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองให้ดูดีกว่า สียี่สิบก็จะมีความ ขาวๆหน่อยนะครับผมซึ่งส่วนตัวนะครับผมใช้สียี่สิบกับสามสิบผสมกันเพื่อให้ได้สีที่ เข้ากับผิวหน้าเรามากที่สุดครับผม ทีนี้เรามาดูเรามาดู product ใหม่ดีกว่าครับผมคือ product ใหม่เนี่ยเพิ่งเพิ่ง launch ออกมาเลยแล้วก็ที่จริงผมได้ลองแล้วบางตัวนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูตัวที่ยังไม่ได้ลองนะครับ อ่าเริ่มจากตัวแรกเลยอันนี้เป็น moisturizer แกะก่อน อันนี้คือ moisturizer นะครับผม เป็นเนื้อเจลนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดู อ่ะเป็นอย่างนี้ คือเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกัน ถ้าใครเคยใช้ Chanel ตัว Frida อยู่แล้วนะครับผมก็ จะรู้สึกว่ามีความกลิ่นคล้ายๆกัน ซึ่งหอมมากที่จริงคือแบบ ผมเป็นหนึ่งคนที่แบบเลือกใช้ Product Chanel เพราะว่าแบบกลิ่นหอมทุกอันเลยอย่างเงี้ยก็ก็จะค่อนข้างแบบชอบผมรู้สึกว่าแบบเวลาเราใช้พวก skincare ที่มันมีกลิ่นหอมเนี่ยมันจะแบบ มันมันมีอรรถรสในการแบบการที่เราบำรุงหน้าเราเราจะแบบเราจะไม่ได้ขี้เกียจทาหน้าอย่างเงี้ยครับผมคือแบบผมว่าหลายๆคนคงมีปัญหาว่า โอ๊ยขี้เกียจทาหน้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเจอ skincare ที่มันแบบกลิ่นหอมอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้กลิ่นนี้มันแบบมัน happy อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งผมชอบมาก ตัวต่อไปนะครับผม หยิบอะไรดี เขามีหลายอย่างมากเลยอ่ะ มีคอนซีลเลอร์ครับนี่คอนซีลเลอร์อันใหม่ คอนซีลเลอร์นะครับผม นี่วันนี้เราได้มาลองคือสี ยี่สิบ กับสี สามสิบ ซึ่งที่จริงเป็นสีที่ผมใช้อยู่ประจำอยู่แล้วครับ เออคือพูดก่อนคือแบบอย่างพวกเรื่องเครื่องสำอางเงี้ยคือแบบเวลาหลายคนถามว่าแบบ เออเนี่ยอยากเริ่มแต่งหน้าเริ่มจากอะไรดีอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันก็คือพวก พวกรองพื้นนั่นแหละฮะหรือ cushion มันแล้วแต่คนชอบเลยนะก็จะมีแบบหลายระดับว่าสุดท้ายคุณชอบแบบความหนาขนาดไหนแล้วก็ เรื่องสีคือผมยังแนะนำเสมอว่าถ้าเราไม่มีความรู้เงี้ยผมว่าไปที่ไปที่ช็อปเลยไปถาม บี เอ เขาเลยครับผมเขาจะมีให้เราลองอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วว่าแบบสุดท้ายแล้วสีไหนมันเหมาะกับเราสุดหรือว่าสุดท้ายแล้วเราลอง product ไหนแล้วเราชอบที่สุดมันจะมีความเหมาะความชอบของแต่ละคนที่ ที่มันไม่เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นผมว่าไปลองแล้วมันจะ happy มาก อันนี้คือคอนซีลเลอร์นะฮะเป็นแบบ แท่ง ซึ่งใช้ง่ายมากเหมือนกันหมุนออกมา เป็นเนื้อ matte นะฮะ นี่ อันนี้คือสี ยี่สิบ นะครับไม่อันนี้สีสามสิบขอโทษครับอันนี้สีสามสิบ เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดูดีกว่าว่ายี่สิบกับสามสิบเนี่ยต่างกันยังไง นี่ เห็นไหมเราจะเห็นว่าสีมันต่างกันครับ คือเราก็ต้องไปลองว่าสุดท้ายเราแบบเราเหมาะกับสีอะไรที่สุดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองตามๆกันว่าเนื้อเป็นยังไง ดีนะเนี่ยทำเป็นเล่น ก็คือคอนซีลเลอร์เนี่ยอย่างอย่างผมก็จะมีตัวที่เป็น liquid กับตัวที่เป็นแท่งอย่างนี้นะครับผมตัวที่เป็นแบบเนื้ออย่างนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งผมว่ามันมันแล้วแต่สถานการณ์เนาะว่าเราแบบ เราอยากได้ปกปิดประมาณไหนเราอยากได้ feeling ที่ออกมาหลังจากการใช้เป็นยังไงผมว่าต้องไปลอง แต่สำหรับผมผมว่าเนื้อดีนะครับผมความปกปิดก็คือปกปิด ไม่ได้หนามากอะคือผมว่าเหมาะกับแบบ สำหรับผู้ชายหลายๆคนหรือว่าที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ผู้ชายนะผมว่าสำหรับทุกคนเลยที่ชอบคอนซีลเลอร์หรือว่าชอบแบบเนื้อผิวประมาณเนี้ยผมว่าลองได้หมด คืออย่างอย่างที่บอกว่าเรื่อง product ของแต่งหน้าเนี่ยแน่นอนว่าทุกเพศทุกวัยแน่นอนคือเราสามารถข้ามลายไปใช้แบบ เป็นลายที่คือหลายๆคนชอบคิดว่า makeup เนี่ยมันมีสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่ ซึ่งทาง Chanel ก็เลยทำมานะเป็น Boy de Chanel ที่รู้สึกว่า ให้เหมือน encourage ให้ผู้ชายกล้าแต่งหน้าคือที่จริงมันไม่แปลกหรอกซึ่งถามว่า product ผู้ชายกับผู้หญิงอะสามารถสลับใช้กันนู่นนี่ได้ไหมผมว่าได้เพราะผมใช้ทั้งสองอย่างแล้วคือ มันก็จะมีความแตกต่างกันในในแต่ละ product ที่เราชอบอะครับผมซึ่งผมว่าแบบน่าสนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ของเล่นยังไม่หมดของเล่นมีเยอะมาก เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น eyebrow pencil ลองไปแล้ว นี่เรามาถึงอันนี้ดีกว่าครับ มันคือ eye pencil คือที่เขียนตานั่นแหละฮะที่แบบที่จริงว่านี่ผมก็เขียนมาอยู่นะ ผมเขียนด้วยสี black นะครับผมแล้วก็มี brown อยู่นิดนึง ซึ่ง product ของ Boy de Chanel นะครับผมเรามี สาม สี นี่ เทียบให้ดูจะๆนะครับ สาม สี ทีนี้เราลองมาดูว่าแบบต่างกันยังไง นี่ก็คือ สาม สีนะครับผมที่ทาง Product ของ Boy de Chanel ได้ออกมา ก็คือมีสีดำนะฮะ black brown แล้วก็ navy เลือกใช้กันได้เลย คือผมว่าแบบแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ความชอบคนเลยว่าสุดท้ายวันนี้เรา อยากได้ตาสีอะไร เราอยากแบบแต่งเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมว่าสนุก นะ สามสีนี่ ให้ดูให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ปิดก่อน เอ่อผมไม่รู้นะว่าใครเป็นหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเวลาเราเห็น พวกลายของแบบ ไม่ว่าจะเป็น skincare หรือว่าแบบ makeup ที่เขาออกมาเป็นแบบเป็นลายเดียวกันอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าแบบเราชอบมีให้ครบๆอะเวลามันตั้งอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ มันดูเป็นพวกเดียวกันอะมันสวยอะเออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองตั้งให้ดู แบบ อันนี้เป็น product สุดท้ายแล้วที่ออกมาคือผมรู้สึกว่า เป็น product ที่ออกมาถูกเวลามากเพราะว่า เดี๋ยวก่อนบอกก่อนมันคือน้ำยาทาเล็บนะครับผมออกมาสองสีก็คือสีใสกับสีดำนะครับ ซึ่ง อ่าเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งค่านิยมที่คนจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้ชายทาเล็บประหลาดหรือเปล่า ก็จะมาย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับถึงแม้จะพูดบ่อยแล้วก็จะพูดอีกว่า ผมว่าสุดท้ายแล้วการ makeup การแต่งตัวหรือว่าการทาเล็บอะไรทุกอย่างการจะไว้ทรงผมอะไรสุดท้ายมันคือ มันคือสิทธิของเราเนาะมันคือร่างกายเรามันคือ body เรานะครับผมซึ่ง ก็ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะฮะเรา happy เราทำ แล้วผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับผมเทรนด์ทาเล็บของผู้ชายเนี่ยกำลังมาแล้วด้วยเนาะที่จริงมันมาสักพักแล้วแหละเราเรารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นออกมาได้ถูกเวลามากวันนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะหมดหน้าที่ของผมเจมี่เจมส์แล้วนะครับยังไงผมฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยที่ เรามาเป็น Boy de Chanel นะครับผมกับ Mint Magazine เนี่ยยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับใน Mint Magazine ก็ วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ ได้ความรู้เกี่ยวกับ Product ของ Boy de Chanel ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมลองดูนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมการแต่งหน้า การแต่งตัว มันไม่มีเส้นขั้นนะครับผม บ๊ายบาย